วันนี้เล่นขาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีเล่นท่าอะไรบ้าง ก็ตามโปรแกรมอย่างที่เริ่มอาทิตย์นี้ก็กลับมาเล่นวันละส่วนใช่ไหมวันจันทร์วันจันทร์เป็นอก วันอังคารเป็นเป็นหลัง วันพุธเป็นขา แล้วก็พฤหัสก็เป็นไหล่ วันศุกร์ก็เก็บแขน รอเครื่องว่างอยู่ครับ ไม่เป็นไร กินกาแฟรอได้ ก่อนเล่นผมจะกินกาแฟแล้วก็รอประมาณ สิบถึงสิบห้านาที ให้แบบกาแฟมันมันมันดีดหน่อยให้มันมีแรง คือพูดถึงอะ อย่างพวกเครื่องผมเล่นขาใช่ไหมผมจะเล่นตัว leg extension ที่เป็นเตะอย่างเงี้ยเล่นเป็นท่าเปิดไงแต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็มีมีคนใช้อยู่ก็ก็รอได้ไม่เป็นไรคือ จริงๆถามว่าถ้าเกิดว่าเราเราไปเล่นอ่ะเราก็ไปไปตั้งกล้องอะไรเงี้ยผมก็เข้าใจว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของของ privacy อ่ะคือบางคนบางคนเขาเล่นอยู่ใช่ป่ะแล้วเราไปไปถ่ายติดเขาอะไรเงี้ยหรือเขาจะเดินไปเดินมาเขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยเกรงใจอ่ะแบบเออเดินเดินผ่านได้ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย เราเข้าใจเราเข้าใจว่าช่วงที่แบบอ่าบางทีเขามาใช้เขามาออกกำลังกายอย่างเงี้ยแล้วเราเรามาตั้งกล้องถ่ายมาอะไรเงี้ยมันก็รบกวนคนอื่นไงก็เลยแบบ พยายามหาหาช่วงเวลาที่คนน้อยๆแล้วก็ไม่ค่อยมีมุมอะไรเงี้ยอืมเออบางคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ไอ้น้ำแดงๆนี่คืออะไรไอ้ไอ้เนี่ยเป็นเป็น บี ซี เอ เอ ครับผมกิน บี ซี เอ เอ มันก็ ทำให้แบบอ่ะเป็นกรดอะมิโนอ่ะ ช่วยรักษากล้ามเนื้อช่วงที่แบบ diet แต่ว่าจริงๆอ่ะคือไม่ได้ไปสนใจประโยชน์อะไรของมันหรอกกินเล่นเพราะว่ามันหวานดีเออมันหวานดีแล้วก็กินแบบกินกินเหมือนแบบทำให้แบบเรากินน้ำเปล่าได้เยอะขึ้นก็กินวันละวันละช้อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยระหว่างออกกำลังกายหรือว่าบางทีช่วง cardio ใช่ป่ะเออ cardio เราแบบเหงื่อออกหิวน้ำอะไรเงี้ยก็จะกินอันเนี้ยแทนแทนเป็นแบบเกลือแร่อะไรแบบเนี้ย ผมจำได้เลยเว้ยท่าเนี้ยตอน ตอนผมฝึกกับโค้ชอ่ะเออ โค้ชก็เป็นรุ่นพี่ผมอะเล่นพาเล่นท่าเนี้ยเล่นจนแบบ เล่นจนร้องไห้อะคือคือปุ๊บแล้วเขาให้ต้านแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบเขาเรียกว่า time under tension ด้วยทำให้กล้ามเนื้อแบบ มันแบบมัน burn มากที่สุดอะเนี่ยพอขึ้นปุ๊บลงหนึ่งสองสามขึ้นปุ๊บลงหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยแล้วพอเราเล่นเสร็จใช่ป่ะสมมติเราเล่นเสร็จแบบ สิบสองครั้งอะแล้วก็มีแบบมาขยี้อีกสิบทีอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอีกสิบทีเออแบบปั๊มอ่ะ คือเราจะไม่ไหวแล้วตัวเราคือแบบ <laughs> ใครใครที่เคยเห็นคลิปแบบคลิปของทอมแพ็คใน TikTok อ่ะที่เขาพาลูก train เขาเล่นขาแล้วแบบ จะขาดแล้วว่า เทรนเนอร์แม่งผลักลงไปผลักลงไปติดเบาะเงี้ยแล้วก็ให้เล่นต่อ มาอีกห้ามาอีกสิบอย่างเงี้ย คือแม่งเป็นเป็นเป็นท่าที่แบบเชี่ยทรมานทรมานต้นขามากอะแม่งขาไหม้อะคือลงจากเครื่องเสร็จเดินแบบอย่างนี้แหละ มันเป็นเครื่องเล่นขาที่ผมมองว่าทุกคนนะควรควรฝึกเลยนะ โดยเฉพาะอย่างคนที่แบบเป็นสายกีฬาเงี้ย นักฟุตบอลอย่างเงี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันได้ใช้เยอะ อย่างคริสเตียโน่เงี้ยเล่นเล่นเล่นท่าเนี้ยนะกล้ามกล้ามตรงต้นขาด้านหน้า quad ของเขาอ่ะแม่งแบบเป็นรูปแบบชัดเจนเลยแล้วแล้วพลังพลังแรงเตะมันจะเยอะมาก อย่างเมื่อก่อนอ่ะผมตอนที่ผมเป็นเป็นนักบาสโรงเรียนใช่ป่ะก็ เขาก็จะให้เล่นพวกขาบ่อยมาก อาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะมีแบบ สามถึงสี่ครั้งอ่ะ แต่ว่าจะเล่นเป็นแบบว่าเล่นเป็นทีละข้าง เล่นเป็น single leg อย่างอย่างท่าเนี้ยคือเขาก็จะสมมุติว่าเราเล่นใช่ป่ะ เราเล่นอย่างเงี้ยสองข้าง เราจะเราจะใช้น้ำหนักอ่ะ เราจะใช้ขาเนี่ยออกแรงร่วมกัน แต่เราไม่รู้หรอกเว้ยว่าแต่ละข้างอ่ะมันได้ฝึกน้ำหนักที่เท่ากันหรือเปล่า สมมุติเราเล่นยี่สิบใช่ป่ะ เราคิดว่าสองข้างเนี้ยมันมันมันแบกข้างละสิบโล แต่จริงๆมันไม่ใช่เว้ย มันจะมีบางข้างที่แบบข้างนี้แบกสิบเอ็ดจุดห้าอ่าข้างนี้แบกแบบเอ่อเก้าจุดห้าอะไรอย่างเงี้ย เออ คือมันมันจะหารน้ำหนักไม่เท่ากันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะฉะนั้นก็แยกฝึกกันเนี่ย จะเป็นแบบฝึกทีละข้างโหหนักแป๊บนึง เนี่ย ก็จะเน้นเป็นแบบฝึกทีละข้าง เพราะว่ามันจะได้แบบความเข้มข้นในในน้ำหนักที่มันเท่ากัน เออ เนี่ย อย่างเงี้ย โดยเฉพาะบางคนที่ที่มีจุดด้อยที่แบบกล้ามเนื้อไม่เท่ากันเงี้ย สมมุติว่าเล่นแล้วแบบข้างซ้ายชอบหมดแรงก่อนเงี้ย ผมผมใช้เทคนิคอย่างนี้นะ คือแยกฝึกทีละข้างเลย อ่า มันจะได้บริหารน้ำหนักได้เท่ากัน สมมุติว่าข้างเนี้ยสิบทีหมดแรง แต่ข้างเนี้ยได้สิบสองใช่ป่ะ เราจะลดข้างเนี้ยเหลือแค่สิบทีให้เท่ากับข้างนี้เว้ย มันจะได้แบบ มันจะได้ตามทันกัน นึกออกใช่ป่ะ แบบเออออกแรงเท่ากัน แล้วข้างนี้มันก็จะได้พัฒนาเพิ่มขึ้น เออ ข้างไหนที่มันมีแรงน้อยกว่าเล่นข้างนั้นก่อน อืม จะเน้นตอนต้านหน่อย ตอนต้านแม่งโคตรโดนเลยท่านี้ จริงๆไม่ชอบเล่นเลยท่าเนี้ย พวกท่าที่แบบเล่น hamstring นะ พอรู้ว่าวันต่อๆไปอ่ะแม่งจะปวดขาด้านหลังมาก แล้วแม่งจะแบบเวลาเดินขึ้นลงบันไดหรือเวลานั่งส้วมอ่ะแม่งจะโคตรทรมานเลยเว้ย ลองมุมแปลกๆบ้างดีกว่า มุมนี้มันแบบเนี่ยเนี่ยดูแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มดูมีก้นดิเนี่ยเห็นนะ ดูก้นใหญ่ดิ <laughs> แต่มันโดนก้นด้วยนะท่าเนี้ย อีกท่าหนึ่งที่ผมใช้เล่นก้นคือบางคนอาจจะชินไอ้ตัวนี้คือ back extension ใช่ป่ะเนี่ยคือลงไปอย่างนี้ แต่ของผม ผมเล่นแบบเขาเรียกว่า hyper extension ด้วย เนี่ยตัวตัวช่วงหลังล่างช่วงก้นเนี่ยมันจะมันจะเลยเลยจุดตรงนี้ไปแล้วเป้าเป้าเนี่ยผมจะเลยเบาะไปแล้ว แล้วก็ลง ลงลึกๆเลย เนี่ยให้ก้นมันยืดสุดอะแล้วก็ ปึ๊บเนี่ยก้นมันจะเกร็งมากเลยเว้ย คือเล่นแบบ body weight ก็โดนแล้วอะ เวลาขึ้นก็หายใจออก เพราะว่าถ้ากั้นหายใจนี่หน้ามืดนะท่านี้ เนี่ยใช้ใช้สะโพกอะเหมือนงัดอะเหมือนงัดสะโพกเงี้ยฟึบ งัดสะโพกไปด้านหน้า โอ้แค่นี้ก็แสบแล้ว ก็เล่นประมาณ สองถึงสามเซต เชื่อป่ะท่าเนี้ยไอ้ leg press เนี่ยผมเห็นผู้หญิงแบบตัวเล็กๆเลยอะบางทีเล่นแบบร้อยห้าสิบโลสองร้อยโลอะแล้วคือเล่นคนเดียวอะ งงมากเลยว่าแบบเฮ้ยเขาไปเอาแรงมาจากไหนวะคืออย่างของผมอะผมเล่นแผ่นสองแผ่นใช่ป่ะแผ่นแดงมันแผ่นละยี่สิบห้า สองข้างก็อ่ะข้างละห้าสิบสองข้างก็ร้อย บางคนมันเล่นแบบเนี่ย สองร้อยอะ แต่คือผู้หญิงบางคนเขาก็เล่นแบบพวก lower แบบหนักจริงนะเว้ยพวกแบบท่า hip thrust อะไรเงี้ยเล่นแบบโหเล่นเล่นผู้ชายแบบ แรงผู้ชายแบบอายเลยอะเล่นพวกท่าเล่นก้นเล่นขาพวกเนี้ย แต่ได้อยู่เดี๋ยวเซตต่อไปต้องเพิ่มน้ำหนักหน่อย ขยี้หน่อยขยี้หน่อย ถ้า leg press อะเวลาเล่นอะปรับ ปรับไอ้ตรงเนี้ยไอ้เบาะตรงเนี้ยให้มันเอนลงมาอย่าอย่าให้เวลาเล่นแล้วหลังหลังมันลอยจากจากตัวเบาะอย่างนี้นะเว้ยอันตราย พยายามให้มันแบบเนี่ย ให้ล่องให้เราก้นเรา กับ หลังช่วงล่างอะชิดชิดไปกับเบาะเลยแล้วก็เอาสะบักเนี่ยกด แต่ผมจะวางเท้าสูงหน่อยคือถ้าวางเท้าต่ำอย่างเงี้ย มันจะไปลงแบบเข่าไปลงต้นขาหมดผมก็เลยวางเท้าสูงไว้ให้มันโดนเนี่ยให้มันโดนพวกแบบ แฮมสตริงก้นเยอะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อก้นไงคือแบบ แต่ก่อนก็ไม่เล่นเลยนะไม่สนใจแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเฮ้ยแม่ง ผู้ชายมีก้นมันแบบ มันใส่กางเกงโคตรสวยอะกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยมาได้แค่นี้แหละข้างละ ข้างละสามแผ่น ข้างละเจ็ดสิบห้าตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบโลแล้ว เนี่ยผมยังงงเลยว่าบางคนเล่นแบบสองสามร้อยโลไปเอาแรงมาจากไหนวะ <laughs> มา เอามา แต่จริงๆถ้ามีคนช่วย save ก็ดี สิบสองทีไหวอยู่ ทำไมเครื่องนี้มันต้องมีที่จับตรงนี้เพราะว่าพอเล่นเสร็จมันจะลุกไม่ขึ้นเว้ย เมื่อกี้พูดถึงคน save อะ จริงๆคน save ท่าเนี้ย มันไม่ต้อง save ก็ได้เว้ยเพราะมันมีมันมีตรงเนี้ย เนี่ยมันมีตัวล็อกใช่ป่ะพอเราเล่นเสร็จแล้วก็ หมุนหมุนมา เก็บเนี่ยตัวเนี้ยมันจะล็อกล็อกแผ่นน้ำหนักอยู่แต่ว่า เชื่อป่ะพอมันมีแป๊บนึงโหเล่นขนาดเล่นแค่นี้ยังเหนื่อยเลย เล่นขานี่แม่งทั้งเหนื่อยออกแรงทั้งเหนื่อยเรื่องแบบ การหายใจหัวใจเต้นเร็วเลย คน save อะบางทีอะ เวลาเราเล่นใช่ปะหนักมากๆแล้วเขาแค่เอามือมาแตะเว้ย แม่งเหมือนเป็นจิตวิทยาให้แบบว่าเฮ้ยความรู้สึกมันเบาอะ เออใครใครที่เคยเล่นกับเพื่อนกับคนที่แบบมีมีคน save หรือคนคอยประคอง ลูกน้ำหนักอย่างนี้นะ ใจมันจะรู้สึกว่าปลอดภัยอ่ะแล้วไปได้อีกไปได้อีกนี่มันคือข้อดีของของการที่แบบว่าเรามี spotter หรือคนที่ save เนี่ย แม้กระทั่งเครื่องที่เป็น machine อย่างเงี้ยเขาแค่มาแตะแตะแผ่นเงี้ย มาอีกสองอีกสอง come on come on ปุ๊บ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 เนี่ย มันจะทำให้เราเล่นได้แบบถึงขีดจำกัดจริงๆเว้ย เหนื่อย มาทรมานอีกท่าหนึ่ง Stiff leg deadlift ท่าอะไรที่แม่งเป็น hamstring นะแม่งโคตรทรมานเลยสำหรับผมนะ อันนี้แค่เซตแรกนะ ผมชอบลงลึกๆมันสะใจดิเนี่ย มันเหมือนจะก้มแตะปลายเท้าตัวเองอะ ท่าเนี้ยเล่นได้นะแต่พอไปเล่น deadlift ที่เป็นบาร์จริงๆรู้สึกไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถึงไม่ค่อยชอบ เราก็ต้องฝึกบ้าง เพราะว่า deadlift มันเป็นท่า ที่ใช้ฝึกกล้ามเนื้อเรียกว่าแทบทั้งตัวเลยดีกว่า มันเป็นท่าที่มีประโยชน์อะ อันนี้โซนนี้มันเป็นโซนพัดลมไง ยิมผมมันเป็นสองโซน โซนแอร์โซนหนึ่ง โซนพัดลมโซนหนึ่ง ประเทศไทยมีหน้าหนาวอยู่ประมาณ สามถึงเจ็ด วันเอง หนาวแป๊บเดียว ไปละ จริงๆวันนี้เดี๋ยวมีเหลืออีกท่าหนึ่ง ท่านี้แม่งเป็นท่าที่แบบเทรนเนอร์ทุกคนอ่ะจะให้นักเรียนเล่นด้วย แต่ว่าถ้าให้เล่นเองอ่ะโคตรเกลียดเลย มาจบท่าสุดท้ายแล้วแม่งเป็นท่าที่ทรมานที่สุดในวันนี้ละ leg lunge สามสิบเก้า ก็ตกข้างละสิบห้าก้าวไป ขาสั่นทุกรอบอ่ะเล่นท่าเนี้ย เป็นท่าที่เทรนเนอร์ชอบให้นักเรียนเล่น แต่ตัวเทรนเนอร์ไม่ชอบเล่น <laughs> คือแม่งไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้วเว้ย จริงๆอ่ะ ท่า ท่าที่มันแบบทรมานทรมานมันควรจะเอาไว้แบบท่าแรกเลยเว้ย แต่ว่า feel มันไม่ได้จริงๆอ่ะ คือมันต้องเป็น feel ที่แบบว่าโอเค เราเล่นทุกท่ามาครบแล้ว แล้วก็ปิดท่าเนี้ยท่าสุดท้ายคือแบบเชื่อมันจะมีอะไรแบบหนักไปกว่านี้อีกวะ เอามาให้หมดเลย เออ มันจะเป็น feel feel ประมาณเนี้ย ก็เลยเอา leg lunge มาเป็นท่าสุดท้าย แต่เมื่อก่อนนะ คือเมื่อก่อนคือเล่นแบบไม่มีน้ำหนักอะ ขนาดไม่มีน้ำหนักนะ ลงทีแบบขายังอย่างนี้เลยอะ มัน มันโคตรปวดอะ แต่ว่าถามว่าต้องเล่นไหม ควรต้องเล่นครับ leg lunge เป็นท่าที่ผมมองว่าควรจะมีใน ในโปรแกรมฝึกอะ แต่บางทีก็แบบอาจจะไปเล่นท่าอื่นท่าอะไรสลับได้ แต่ท่าเนี้ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแบบอะไรที่มัน มัน มันทรมานอะ คนไม่ชอบกันหรืออะไรเงี้ย ผมว่ามองว่ามันดีอะ เออ มันดี มันดีต่อเราอะ <laughs> จบแล้ววันเนี้ย cardio ก็ปั่นจักรยานชั่วโมงนึง รู้สึกว่าวันเนี้ยขามันตึงแล้ว คือปกติจะเน้น เน้นเดิน เดินชันสลับวิ่งบนลู่ใช่ป่ะ บางทีก็วิ่ง outdoor บ้าง แต่ว่ามัน มันเริ่มล้าแล้ว แต่ว่ามันจะไปแบบหนักสุดๆ คือหลังจากสองวัน สองวันที่เราเล่นขาเว้ย กล้ามเนื้อขามันจะ delay หน่อย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ดอม delay onset muscle soreness ก็คือเอาง่ายๆว่าเราเล่นขาเสร็จอะวันนี้มันยังไม่ปวด พรุ่งนี้มันยังไม่ปวด สมมุติว่าเล่น อ่ะ วันนี้ผมเล่นวันพุธใช่ป่ะ วันพฤหัส วันพฤหัสจะยังไม่เป็นไร แต่วัน วันพฤหัสกลางคืนเนี่ย อาการเริ่มมาแล้ว วัน วันศุกร์แม่งจะแบบเป๋เลยอะ คือถ้าใครที่ไม่เคยเล่นขาหนักๆนะ อย่างพวกแบบกล้ามเนื้อที่ผมบอกอะ พวกแฮมสตริงด้านหลังอะ พอเวลามัน มันยืดอะ เออ เวลาแบบเดินขึ้นบันได หรือว่าเวลานั่งส้วมนะ คือแม่งคือแบบที่สุดของความทรมานแล้วเว้ย มันจะใช้มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยอะแบบคนคนที่เพิ่งเริ่มเล่น เวทใหม่ๆอ่ะจะบอกว่าโหแบบ ช่วงแรกมันเล่นเล่นแล้วปวดมากเลยเล่นแล้วแบบขยับแทบไม่ได้เออเล่นบางทีจะแบบถอดเสื้ออย่างงี้ใช่ป่ะโหแบบล้าวไปหมดคือมันจะเป็นแค่ช่วงประมาณสองสัปดาห์แรกก็สำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเริ่มเล่นอ่ะแล้วแล้วกล้ามเนื้อมันอักเสบไงมันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้เวลานอนอ่ะกินเอาอาหารกินกินพวกโปรตีนกินอะไรพวกนี้ไปไปซ่อมแซมใช่ป่ะแล้วมันจะดีขึ้นเองครับช่วงช่วงประมาณสองสัปดาห์แรกอะถ้ามันผ่านไปได้มันก็คือจะ ร่างกายมันเริ่มปรับตัวแล้วอืมแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นแบบเข้มข้นเข้มข้นหน่อยมันก็คือ leg day อ่ะอืม leg day คือนั่นแหละสองวันให้หลังหลังจากที่เล่นนะแม่ง การเดินขึ้นบันไดการนั่งส้วมเนี่ยคือที่สุดของความทรมานแล้วครับ ให้ดูของกินวันนี้ จากท็อปอีกแล้ว นี่ สะโพกไก่ สะโพกไก่แต่ว่าไปลอกหนังอีกทีนะคือไม่ได้กินไม่ได้กินทั้งหนังนะครับกินเป็นแบบ high protein เนาะไม่ได้กินเป็นแบบเป็นเป็น fat อะไรพวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยก็ลอกหนังออกหมดสองมื้อแล้วก็อีกสองมื้อเดี๋ยวไป ไปทำ แต่จริงๆเมื่อเช้ากินมาแล้วนี่หว่าก็ตอนนี้กินวันละประมาณสี่มื้อครับแล้วก็โปรตีนน่าจะมื้อละประมาณสอง สองร้อยกรัมอ่ะถ้านับเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยตีหยาบๆนะ ก็ไม่ได้แบบว่าคำนวณอะไรเป๊ะๆนะแต่ว่าก็จะ คิดไว้ระดับหนึ่งอะว่าวันหนึ่งกินประมาณ สองพัน แคลนิดๆอะไรเงี้ยบวกลบนะอาจจะแบบสัก สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย อะช่วงเนี้ยคือถ้าวันไหนรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันเลยมันฉ่ำไปก็จะแบบ ไป ออกกำลังกายเออไป cardio เพิ่มหน่อยบางที cardio อ่ะอย่างที่ผมบอกผมเดินลู่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมก็เดินเดินเลยเลยไปหน่อย เจ็ดสิบแปดสิบ นาทีหรือว่าแบบบางทีก็ กินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยเราก็ไปเดินย่อยเออพยายามแบบให้ให้ก้าวอ่ะผมจะนับจากนาฬิกาผมนะให้ให้จำนวนก้าวมันเกินแบบประมาณหมื่นนึงอ่ะเออหมื่นเก้ามันก็ ถ้านับเป็นแบบเดินลู่อย่างที่ผมบอกอ่ะเดินลู่ สี่จุดห้า ประมาณเนี้ยนะมันจะใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบห้านาทีเอ่อเจ็ดสิบห้า แปดสิบอะไรประมาณเนี้ย ก็ ใช้แบบคร่าวๆคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆแบบเออถ้าไขมันมันเริ่ม นิ่งหรือว่าไม่ลดลงเราก็ค่อยๆมาแบบมามาปรับลดอาหารแต่ว่าส่วนตัวของผมอ่ะ ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบไปไปติดลบพลังงานจากการออกกำลังกายมากกว่าไงคือเป็นคนชอบกินเยอะอืมอยากอยากกินให้มันแบบกินอิ่มแล้วมันแบบ มันไม่ต้องมาพะวงเรื่องอาหารมากอ่ะก็ออกกำลังกายให้มันเยอะ มันก็สนุกดีนะคือเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ เหมือนกับอ่ะวันนี้เหมือนกับว่าผมอ่ะเพิ่งเริ่มทำใช่ป่ะมันก็จะไม่เหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมมาทำเป็นคลิป สอนให้ความรู้สอนเรื่องการกินสอนเรื่องการเวทอะไรเงี้ยอันนี้มันจะเป็นแบบว่าค่อนข้างเรียวแล้วเป็นแบบ อัดบล็อกในชีวิตประจำวันผมอืมก็อาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยมีคน เห็นมากเหมือนเท่าคลิปก่อนหน้านี้แต่ผมรู้สึกว่าการทำแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเริ่มเห็นอะไรบางอย่างว่าอย่างน้อยอ่ะคือตอนเนี้ยคือผมยังไม่อาจจะยังไม่แบบยังไม่บูมหรือแบบว่าคนดูน้อยอะไรเงี้ยผมไม่ได้สนใจงั้นเว้ยสิ่งที่ผมสนใจในการทำบล็อกตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า ไอการที่แบบผมมาออกกำลังกายธรรมดาธรรมดาหรือแบบอ่าแชร์เรื่องกินเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นแบบตัวอย่างให้ใครสักคนนึงอาจจะแบบห้าคนสิบคนแล้วเขาลดน้ำหนักได้เขามี inspire จากการที่แบบเออเราเรามาลงคลิปอย่างเงี้ยเป็นประจำอ่ะผมรู้สึกว่าเออ อย่างน้อยอ่ะเนี่ยมันมันมีคนได้ประโยชน์จากการที่เรา ทำอะไรธรรมดาธรรมดาของเราอ่ะแต่มันต่อเนื่องมันนานพอเออมันทำให้ทำให้เลยรู้สึกว่าเฮ้ย การทำแบบเนี้ยสักสักปีหนึ่งอ่ะมันมันจะได้ขนาดไหนวะเหมือนเหมือนคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายอ่ะคุณอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยสองอาทิตย์มันจะได้ขนาดไหนเดือนนึงเนี่ยเดี๋ยวสามเดือนเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วอ่ะในระยะสั้นอ่ะมันแทบจะยังไม่เห็นอะไรเลยเว้ยแต่เชื่อไหมไม่ว่าเรื่องอะไรอ่ะถ้าเกิดคุณทำต่อเนื่องติดต่อกันสามร้อยหกสิบห้าวันหรือ สามพันหกร้อยห้าสิบ วันเงี้ยเออผมบวกตัวเลขถูกไว้ ล้วนๆแล้วช่วงนี้ <laughs> เออนั่นแหละคือถ้าเราทำแบบปีนึงสิบปีหรืออะไรอ่ะติดต่อกันเงี้ย มันจะมีอะไรบางอย่างไว้เปลี่ยนแปลงในชีวิตการออกกำลังกายการไดเอทการคุมอาหารน่ะแรกๆมาทุกคนน่ะผมว่ามันก็ไม่ได้รู้สึก happy หรอกหรือว่ายังไม่ค่อยชินน่ะกับการทำอะไรแบบนี้ต้องมาเหนื่อยทำอย่างการออกกำลังกายมันก็จะเป็นแบบการทำเรื่องเดิมๆอ่ะทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆมันมีคำพูดหนึ่งของไอน์สไตน์ใช่ป่ะที่ที่พูดว่าอะไรนะ คนที่เป็นคนวิกลจริตอ่ะคือการทำอะไรซ้ำๆเดิมๆแต่คาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆเว้ยแต่มันยกเว้นกับเรื่องการออกกำลังกายเลยอ่ะการออกกำลังกายคือนั่นคือการทำเรื่องเดิมๆอ่ะเราก็ต้องออกกำลังกายอ่าเหมือนเดิมใช้เวลาประมาณเดิมอะไรเงี้ยเรื่องไดเอทกินอาหารคล้ายๆเดิมประมาณเนี้ย เออมันก็ต้องทำแบบต่อเนื่องไปอ่ะผมรู้สึกว่าเออมันก็มันก็สนุกนะมันเป็นการเป็นการโอ้ย <laughs> พูดพันกันมั่วแล้ว มันเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของผมก็ น่าจะแบบลงดูให้ดูเรื่อยๆนะครับคือตอนแรกตอนเนี้ยมันก็ยังไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงหรอกแต่ว่า อาจจะสักร้อยวันสองร้อยวันสามร้อยวันน่ะใครที่แบบดูแล้วมีไอเดียอะไรอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็ request ได้นะคือมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วบางทีอาจจะไปถ่ายแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปถ่ายพวกแบบอาหารนอกบ้านอะไรให้ดูบ้างสลับบรรยากาศกับในยิมอะไรเนี้ยแต่หลักๆเนี่ยชีวิตผมก็อย่างนี้แหละครับอยู่ในยิมแล้วก็ทำงานอ่ะอยู่ที่บ้านเงี้ยมันก็จะแบบว่าค่อนข้างซ้ำๆหน่อยแต่เดี๋ยวอาจจะมีแบบถ่ายแบบเออออกไปข้างนอก ไปแบบถ่ายเก็บเพิ่มเติมบ้างว่าเฮ้ยในชีวิตประจำวันถ้าออกไปกินข้างนอกอะไรเป็นยังไงอ่ะมีการไปออกกำลังกายนอกบ้านอะไรบ้างประมาณนี้นะเจอกันคลิปหน้าครับ